ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ สันติภาพทุกย่างก้าว Peace is every step เขียนโดยท่านติช นัทฮันห์ แปลโดยประชาหุตานุวัฒน์และสุภาพรพงษ์พฤกษ์ นั่งที่ไหนก็ได้ เมื่อเราต้องการจะลดความเร่งร้อนของชีวิตลง เพื่อกลับเข้าหาตัวเอง เธอไม่จำเป็นต้องรีบกลับบ้านเพื่อเข้าไปนั่งในห้องภาวนา หรือรีบไปยังศูนย์ฝึกสมาธิ เพื่อฝึกหายใจอย่างมีสติ เราหายใจอย่างมีสติที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นนั่งบนเก้าอี้ในที่ทำงาน หรือนั่งในยวดยานพาหนะต่างๆ แม้แต่ขณะอยู่ในศูนย์การค้าที่เต็มไปด้วยผู้คน หรือยืนเข้าแถวเพื่อทำธุระที่ธนาคาร ถ้าเรารู้สึกพร่องและอยากกลับมาเป็นตัวของตัวเอง เราก็สามารถฝึกหายใจอย่างมีสติ แล้วยิ้มให้กับตัวเอง ทั้งๆที่ยืนอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราก็สามารถฝึกหายใจอย่างมีสติได้ เราทุกคนต้องกลับเข้าหาตัวเองเป็นครั้งคราว เพื่อที่เราจะสามารถเผชิญกับความยุ่งยากต่างๆในชีวิตได้ เราสามารถทำได้ไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตาม ไม่ว่าจะยืน นั่ง นอน หรือเดิน ถ้าเรานั่งได้ ท่านั่งย่อมมั่นคงกว่าท่าอื่น ครั้งหนึ่ง ขณะที่ฉันรอเครื่องบินอยู่ที่สนามบินเคนเนดีในนครนิวยอร์ก ปรากฏว่าเครื่องบินช้าไปสี่ชั่วโมง ฉันก็เพลิดเพลินกับการนั่งขัดสมาธิตรงที่คนกำลังนั่งรอเครื่องบินนั่นแหละ ฉันเอาเสื้อหนาวพับเป็นที่รองนั่งแล้วก็นั่งลง ตอนแรกคนก็มองกันใหญ่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่สักครู่หนึ่งก็เลิกสนใจไปเอง และฉันก็นั่งอย่างสงบได้ ตอนนั้นคนแน่นไปหมด ไม่มีที่จะนั่งพัก ฉันก็เลยทำตัวให้สบายตรงที่ฉันอยู่นั่นแหละ เธออาจจะไม่ต้องการนั่งภาวนาท่ามกลางสายตาที่มุงดูอยู่เช่นนั้น แต่การหายใจอย่างมีสติ ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหน เวลาไหน ก็ช่วยให้เราฟื้นกำลังชีวิตขึ้นมาได้ นั่งสมาธิ ท่านั่งที่มั่นคงที่สุดสำหรับการฝึกสมาธิคือท่านั่งขัดสมาธิบนที่รองนั่ง หาที่รองนั่งที่หนาพอเหมาะที่จะรองรับตัวเรา ท่าขัดสมาธิดอกบัวและท่าขัดสมาธิเพชร เป็นท่านั่งที่ดีเลิศ ทำให้กายและจิตของเราตั้งมั่น ท่าขัดสมาธิดอกบัวคือเอาเท้าข้างใดข้างหนึ่งขัดขึ้นมาที่ต้นขาตรงกันข้าม ถ้านั่งขัดสมาธิทั้งสองแบบนี้ลำบาก จะนั่งขัดสมาธิอย่างใดก็ได้ ให้สบายและมั่นคงก็แล้วกัน พยายามให้หลังตรง ลืมตากึ่งหนึ่ง วางมือตามสบายบนตัก เราอาจจะนั่งบนเก้าอี้ ห้อยขากับพื้น แล้ววางมือบนตักก็ได้ ถ้าเราพอใจแบบนั้น หรือเราอาจจะนอนราบกับพื้น เหยียดขาตรง เท้าแยกกันเล็กน้อย แขนทั้งสองอยู่ข้างลำตัว หงายมือขึ้น ถ้าขาหรือเท้าของเราเริ่มชาหรือปวดเมื่อยจนรบกวนเราขณะกำลังนั่งสมาธิ เราปรับท่านั่งได้ตามสะดวก ถ้าเราทำช้าๆโดยมีความรู้ตัวโดยตลอด ตามลมหายใจของเราไว้ด้วย เราจะไม่เสียสมาธิเลยแม้แต่ขณะเดียว ถ้าปวดมากเราอาจยืนขึ้น เดินอย่างมีสติช้าๆ เมื่อพร้อมแล้วก็กลับมานั่งใหม่ ในสำนักภาวนา นักปฏิบัติจะไม่ได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนอิริยาบถ ขณะนั่งสมาธิมักจะต้องอดทนต่อทุกขเวทนาอย่างมาก ฉันเห็นว่านี่ไม่เป็นธรรมชาติ เมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายชาหรือปวด แสดงว่าร่างกายส่วนนั้นกำลังบอกอะไรเราบางอย่าง เราน่าจะรับฟัง เรานั่งสมาธิเพื่อความสงบชื่นบานและไม่รุนแรง ไม่ใช่เพื่อบังคับบีบคั้นหรือทรมานร่างกาย การเปลี่ยนท่านั่งหรือลุกขึ้นเดินบ้าง ไม่รบกวนคนอื่นมากเกินไป จะช่วยเราได้มาก บางครั้งเราอาจใช้สมาธิเป็นทางหนีตัวเราเอง หรือหนีจากชีวิตเหมือนกระต่ายหนีเข้ารูของมัน ดังนี้เราอาจจะหลีกเลี่ยงปัญหาได้ชั่วคราว แต่เมื่อเราออกจากรังเราก็ต้องเผชิญหน้ากับมันอีก ตัวอย่างเช่น ถ้าเราฝึกสมาธิอย่างเข้มข้น เราอาจจะรู้สึกผ่อนคลาย เพราะเราใช้พลังงานจนหมด โดยหันเหพลังไปจากการเผชิญกับปัญหาของเรา แต่เมื่อพลังกลับมาปัญหาต่างๆก็กลับมาอีก เราต้องฝึกสมาธิอย่างอ่อนโยนแต่สม่ำเสมอ คงเส้นคงวาในชีวิตประจำวันของเรา โดยไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านเลยไปแม้แต่ขณะเดียว เพื่อที่จะได้เห็นลึกลงไปในธรรมชาติที่แท้ของชีวิต รวมทั้งปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของเราด้วย การฝึกแบบนี้จะทำให้เราเข้าถึงชีวิตและใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้ง ระฆังแห่งสติ ตามประเพณีของวัดเรา เราใช้เสียงระฆังเพื่อเตือนเรากลับเข้าสู่ขณะปัจจุบัน ทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงระฆัง เราจะหยุดพูด หยุดคิด และกลับมาหาตัวเราเอง หายใจเข้า หายใจออก และยิ้ม ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ก็ตาม เราหยุดชั่วขณะหนึ่ง และหาความชื่นบานกับการรู้ลมหายใจเข้าออก บางทีเราก็ท่องบทภาวนาต่อไปนี้ ฟังสิ ฟังเสียงอันประเสริฐนี้นำฉันกลับมา เข้าสู่ตัวตนที่แท้จริง เมื่อเราหายใจเข้า เราท่องว่า ฟังสิ ฟังสิ เมื่อหายใจออกเราท่องว่า เสียงประเสริฐนี้นำฉันกลับมาสู่ตัวตนที่แท้จริง เมื่อฉันกลับมาอยู่ในประเทศทางตะวันตก ฉันไม่ได้ยินเสียงระฆังวัดบ่อยนัก แต่โชคดีที่มีเสียงระฆังโบสถ์ทั่วไปในยุโรป ในอเมริกาดูเหมือนจะมีไม่มากนัก นี้นับว่าน่าเสียดาย คราวใดที่ฉันบรรยายธรรมในสวิตเซอร์แลนด์ เราใช้เสียงระฆังโบสถ์เพื่อฝึกสติเสมอ เมื่อมีเสียงระฆังเราจะหยุดพูด ทุกคนจะร่วมฟังเสียงระฆังอย่างมีสติ เราชื่นชอบกับเสียงนั้นมาก ฉันคิดว่ามันดีกว่าเสียงบรรยายของคน ขณะที่ได้ยินเสียงระฆัง เราสดับฟังและเบิกบานกับการหายใจ ตระหนักรู้ถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตที่รายรอบ ดอกไม้เด็กๆ และสรรพสำเนียงอันไพเราะในแต่ละครั้ง เรากลับสู่การตระหนักรู้ตัวตนของเรา เงื่อนไขต่างๆกลายเป็นสิ่งเอื้ออำนวยให้เราเผชิญชีวิตในปัจจุบันขณะ ครั้งหนึ่งที่เบิร์กลีย์ ฉันเสนอกับครูบาอาจารย์และนักศึกษาในมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ว่าทุกคนควรจะหยุดเพื่อหายใจอย่างมีสติ ทุกครั้งที่มีเสียงระฆังของมหาวิทยาลัยดังขึ้น ทุกคนควรชื่นชมกับการมีชีวิตอยู่ และไม่ควรวิ่งวุ่นไปทั้งวันอย่างเดียว เราต้องเรียนรู้ที่จะชื่นชมกับเสียงระฆังโบสถ์และระฆังโรงเรียนอย่างจริงๆจังๆ เสียงระฆังนั้นไพเราะมากและช่วยให้เราตื่นได้ ถ้าเธอมีระฆังที่บ้าน เธออาจฝึกหายใจและฝึกยิ้มกับเสียงอันไพเราะนั้น แต่เธอไม่ต้องถือระฆังไปสำนักงานหรือโรงงาน เธอใช้เสียงอะไรก็ได้เพื่อที่จะหยุดสักครู่ หายใจเข้า หายใจออกอย่างมีสติ และชื่นชมกับปัจจุบันขณะ เสียงออดที่ดังขึ้น เมื่อเธอรัดเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์ก็เป็นเสียงระฆังแห่งสติได้ แม้แต่สิ่งที่ไม่ใช่เสียง เช่น ลำแสงตะวันที่ส่องผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ก็ใช้เป็นระฆังแห่งสติที่เตือนให้เรากลับมาหาตนเอง รู้ลมหายใจ ยิ้ม และมีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่ในขณะปัจจุบันได้ ขนมแห่งวัยเด็ก เมื่อฉันอายุราวสี่ขวบ แม่เคยซื้อขนมมาฝากทุกครั้งที่กลับมาจากตลาด ฉันมักจะไปนั่งที่สนามหญ้าหน้าบ้าน บางทีใช้เวลาตั้งครึ่งชั่วโมง บางทีสี่สิบห้านาที เพื่อละเลียดขนมแต่ละชิ้น ฉันจะกัดคำเล็กๆคำหนึ่ง พอใจกับการนั่งอยู่อย่างนั้น เฝ้าดูท้องฟ้า ผืนดิน และทิวไผ่ พอใจกับหมา แมว หรือมวลดอกไม้ ฉันทำเช่นนั้นได้เพราะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงในวัยนั้น ไม่ต้องกังวลถึงอนาคต ไม่ต้องเสียใจกับอดีต อยู่ในขณะปัจจุบันอย่างเต็มที่ อยู่กับขนม อยู่กับหมา อยู่กับทิวไผ่ กับแมว และกับทุกๆสิ่ง เป็นไปได้ที่เราจะกินอาหารอย่างช้าๆ และอย่างชื่นบานเหมือนที่ฉันเคยกินขนมเมื่อวัยเด็ก บางทีเธออาจจะนึกว่าขนมแห่งวัยเด็กของเธอหมดไปแล้ว แต่ฉันมั่นใจว่ามันยังอยู่ที่นั่น ในหัวใจของเธอ มุมใดมุมหนึ่ง ทุกอย่างยังอยู่ที่นั่น และถ้าเธอต้องการก็ค้นหามันออกมาได้ การกินอย่างมีสติเป็นการปฏิบัติที่สำคัญที่สุดในการฝึกสมาธิ เราสามารถกินอาหารแบบที่เรากินขนมในวัยเด็กได้ ขณะปัจจุบันจะเต็มไปด้วยความชื่นบานและความสุข ถ้าเธอมีความตั้งใจจริง เธอจะเห็นได้ด้วยตนเอง ภาวนากับผลส้ม ถ้าฉันเอาผลส้มจีนที่เก็บใหม่ให้เธอได้ลิ้มรส ฉันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน ขึ้นอยู่กับระดับความมีสติของเธอ ถ้าเธอไม่มีความวิตกกังวลต่างๆ รสมันจะดีกว่าถ้าเธอถูกครอบงำด้วยความโกรธหรือความกลัว ผลส้มจีนจะไม่ใช่ความจริงเท่าไหร่สำหรับเธอ วันหนึ่งฉันเลี้ยงเด็กกลุ่มหนึ่งด้วยผลส้มจีนเต็มตะกร้า ส่งตะกร้าไปรอบๆให้แต่ละคนหยิบขึ้นมาคนละผล แล้วถือไว้ในมือ เราทุกคนมองที่ผลส้ม และเราเชิญชวนให้เด็กๆทำภาวนาถึงต้นกำเนิดของผลส้มจีน เด็กๆไม่ได้เห็นเฉพาะผลส้ม แต่เห็นแม่ของมันด้วยคือต้นของมัน แล้วเราก็แนะให้แกสร้างมโนภาพถึงตอนที่มันเป็นดอก มีแดดออก มีฝนตก แล้วกลีบดอกก็ค่อยๆร่วงหล่นไป มีผลสีเขียวเล็กเกิดขึ้นแทน แดดออกอีก ฝนตกอีก ลูกส้มจีนเล็กๆก็ค่อยๆโตขึ้น แล้วในที่สุดก็มีคนเด็ดมาและมาอยู่ในมือของเรานี่เอง เมื่อเห็นมาถึงตอนนี้แล้ว เราก็ชวนให้เด็กๆปอกเปลือกออกอย่างช้าๆ ให้สังเกตความฉ่ำและกลิ่นหอมของมันด้วย แล้วก็ยกขึ้นมาจดปาก แล้วก็กัดอย่างมีสติ ให้รู้พร้อมถึงผิวของมัน รสของมัน และน้ำของมันที่ไหลออกมา เรากินอย่างนี้ช้าๆ แต่ละครั้งที่เราเห็นผลส้มจีน เราสามารถมองเห็นมันอย่างลึกซึ้ง เราสามารถเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล ในผลส้มลูกเดียวตอนเราปอกเปลือก กลิ่นมันหอมวิเศษมาก เราสามารถค่อยๆกินส้ม อย่างมีสติและมีความสุขมากๆกับมันได้ ขนมปังจากพระเจ้า การปฏิบัติเป็นการฝึกความรู้ตัวทั่วพร้อม เมื่อพระเยซูหักขนมปังแล้วแบ่งให้สาวกนั้น ท่านกล่าวว่า พวกเธอกินเสีย นี่คือเนื้อของเรา ท่านรู้ว่าถ้าสาวกกินขนมปังอย่างมีสติ พวกเขาจะมีชีวิตที่แท้จริง ในชีวิตประจำวันของพวกเขาอาจจะกินขนมปังอย่างไม่มีสติ ตอนนั้นขนมปังก็ไม่ใช่ของจริง มันเป็นปีศาจอย่างหนึ่งเท่านั้น ในชีวิตประจำวันของเรา เราอาจเห็นผู้คนมากมายรอบๆตัวเรา แต่ถ้าเราไม่มีสติ คนเหล่านั้นก็ไม่ใช่คนจริงสำหรับพวกเรา เป็นเพียงปีศาจเท่านั้น ตัวเราเองก็เป็นปีศาจด้วย การฝึกสติช่วยให้เราเป็นคนจริงๆ เมื่อเราเป็นคนจริงๆ เราก็เห็นคนจริงๆรอบตัวเรา และชีวิตในขณะนั้นก็จะสมบูรณ์ที่สุด การฝึกกินขนมปัง ส้มจีน หรือขนมที่เรากล่าวมาแล้ว ก็เหมือนเมื่อเราหายใจ เมื่อเรามีสติ เมื่อเรามองอาหารอย่างลึกซึ้ง ชีวิตก็เป็นของจริงในขณะนั้น สำหรับฉันแล้ว พิธีรำลึกถึงวันสวรรคตของพระเยซู เป็นพิธีที่วิเศษสุดในการฝึกสติ พระเยซูพยายามปลุกสาวกให้ตื่นขึ้นอย่างฉับพลันทันที กินอย่างมีสติ เมื่อสองสามปีก่อน ฉันถามเด็กๆกลุ่มหนึ่งว่าอะไรคือจุดประสงค์ของการกินอาหารเช้า เด็กคนหนึ่งตอบว่าเพื่อจะได้มีพลังงานสำหรับวันนั้น อีกคนบอกว่าจุดประสงค์ของการกินอาหารเช้าก็เพื่อกินอาหารเช้า ฉันคิดว่าคำตอบของเด็กคนที่สองถูกมากกว่า จุดประสงค์ของการกินก็เพื่อกิน การกินอาหารอย่างมีสตินั้นเป็นการฝึกปฏิบัติธรรมที่สำคัญอย่างหนึ่ง เราปิดโทรทัศน์ วางหนังสือพิมพ์ และใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีช่วยกันเตรียมอาหาร จัดโต๊ะและอื่นๆที่จำเป็น ในช่วงไม่กี่นาทีนี้เราทำทุกอย่างอย่างเป็นสุขมาก เมื่ออาหารถูกจัดไว้บนโต๊ะและทุกคนนั่งลงอย่างเรียบร้อยแล้ว เราฝึกหายใจอย่างมีสติ หายใจเข้ากายฉันสงบระงับ หายใจออกฉันยิ้ม ทำสามครั้งเราจะฟื้นฟูพลังของเราได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากเราหายใจแบบนี้สามครั้ง จากนั้นเราก็จะมองดูกันและกันขณะหายใจเข้าและออก เพื่อจะสัมผัสกับตัวเราเองและทุกๆคนที่โต๊ะนั้น เราไม่ต้องใช้เวลาสองชั่วโมงที่จะเห็นคนคนหนึ่ง ถ้าเราตั้งมั่นในตัวเรา มองกันสักสองสามวินาทีก็เป็นการเพียงพอที่จะเห็นคนคนนั้นแล้ว หากว่าครอบครัวเรามีสมาชิกห้าคน เราใช้เวลาสักห้าถึงสิบวินาทีก็พอในการฝึกมองเห็นกันและกัน หลังจากหายใจแล้วเราก็ยิ้ม การนั่งร่วมโต๊ะกับคนอื่นๆเป็นโอกาสอันดีที่เราจะส่งยิ้มแห่งมิตรไมตรีและความเข้าใจอันแท้จริงให้กันและกัน นี่ปฏิบัติได้ง่ายๆแต่ไม่ค่อยมีใครทำกัน ฉันถือว่านี่เป็นการปฏิบัติธรรมที่สำคัญที่สุด มองซึ่งกันและกันและยิ้มให้กัน การหายใจและการยิ้มเป็นการปฏิบัติธรรมที่สำคัญมาก ถ้าคนในครอบครัวไม่สามารถที่จะยิ้มให้แก่กันและกันได้ นับว่าเป็นสถานการณ์อยู่ในขั้นอันตรายมาก หลังจากเราหายใจและยิ้มแล้ว เราก็มองที่อาหารสักครู่เพื่อให้อาหารเป็นของจริงสำหรับเรา อาหารทำให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับโลก แต่ละคำกอบด้วยพลังชีวิตจากดวงตะวันและผืนโลก เราจะเห็นมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับเรา เราสามารถเห็นและลิ้มรสจักรวาลทั้งหมดในขนมปังก้อนเดียวได้ พิจารณาอาหารสักครู่ก่อนกินและกินอย่างมีสติ เราจะมีความสุขมาก โอกาสที่จะนั่งกินอาหารดีๆพร้อมหน้าครอบครัวและมิตรสหายเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก ใช่ว่าใครๆจะมีโอกาสเช่นนี้ได้ คนมากมายในโลกนี้อดอยากหิวโหย เมื่อฉันถือข้าวสักชามหรือขนมปังสักก้อนอยู่ในมือ ฉันถือว่าฉันโชคดี และเกิดความรู้สึกเอื้ออาทรต่อคนทั้งหมดที่ไม่มีอาหารจะกิน หรือไม่มีครอบครัว ไม่มีเพื่อน นี่เป็นการปฏิบัติธรรมที่ลึกมาก เราไม่ต้องไปวัดหรือไปโบสถ์เพื่อที่จะปฏิบัติธรรมแบบนี้ เราปฏิบัติธรรมที่โต๊ะอาหารของเราได้เลย การกินอย่างมีสติช่วยเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความกรุณาและความเข้าใจ ซึ่งจะช่วยให้เรามีเรี่ยวมีแรงที่จะกระทำการเพื่อช่วยเหลือคนที่หิวโหย และคนที่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายทั้งหลาย การกินอาหารอย่างเงียบๆโดยไม่พูดจากัน อาจช่วยให้เรากินอาหารอย่างมีสติง่ายขึ้น การกินอาหารอย่างเงียบๆเป็นครั้งแรกอาจจะทำให้เราอึดอัดบ้าง แต่ถ้าเราชินแล้วเราจะพบว่าการกินอาหารในความเงียบนั้นทำให้เราสงบและเป็นสุขมาก เราปิดทีวีก่อนจะลงมือกินข้าว เพื่อที่เราจะได้ชื่นชมกับอาหารและเพื่อนร่วมโต๊ะอาหารฉันใด การหยุดพูดจาในขณะกินอาหารก็ฉันนั้น ฉันไม่ได้เสนอให้กินอาหารในความเงียบทุกๆวัน อันการสนทนาปราศัยนั้นก็เป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยให้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีสติได้ แต่เราต้องรู้จักแยกแยะว่าเป็นการสนทนาแบบไหน การคุยกันบางเรื่องก่อให้เกิดความแตกแยกขึ้นได้ เช่น การพูดถึงข้อด้อยของคนอื่น อาหารที่เตรียมมาอย่างดีจะไร้คุณค่าถ้าเราปล่อยให้คุยกันแต่เรื่องแบบนี้ แต่ถ้าเราคุยกันเรื่องการระลึกรู้ในอาหาร และระลึกรู้ในการอยู่ร่วมกันของเรา ย่อมจะนำมาซึ่งความสุขอันจำเป็นสำหรับการเติบโตของชีวิต ถ้าเราเปรียบเทียบความรู้สึกแบบนี้กับความรู้สึกเวลานินทาคนอื่น เราจะพบว่าการตระหนักรู้ถึงชิ้นขนมปังในปาก มีค่ากว่ามากมาย มันนำมาซึ่งชีวิตและทำให้ชีวิตเป็นเรื่องจริง ฉะนั้นเวลากินอาหารเราควรหลีกเลี่ยงการคุยกันในเรื่องที่จะทำลายความมีสติ การระลึกถึงครอบครัวและอาหารที่เรากินกัน เราควรรู้สึกเป็นอิสระ คุยกันถึงเรื่องที่จะเสริมสร้างความรู้ตัวและความสุข ตัวอย่างเช่น ถ้ามีอาหารอย่างหนึ่งที่เราชอบมาก เราอาจคอยสังเกตว่าคนอื่นชอบมันหรือเปล่า ถ้ามีใครสักคนไม่ได้ริมรสอาหารจานนั้น เราอาจจะช่วยให้คนคนนั้นได้ลิ้มรสอาหารที่เตรียมอย่างเอาใจใส่ จากนั้นถ้ามีคนที่กำลังคิดเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับอาหารบนโต๊ะ เช่น ปัญหาในสำนักงานหรือปัญหากับเพื่อน คนนั้นกำลังลืมขณะปัจจุบัน และลืมอาหารที่กำลังกินอยู่ เราอาจจะพูดเตือนว่า อาหารจานนี้ยอดมากใช่ไหม ดังนั้นเพื่อดึงเพื่อนออกจากความคิดวิตกกังวล นำเข้ากลับมาสู่ขณะปัจจุบัน ให้มาชื่นชมกับเพื่อนฝูง ญาติมิตร และอาหารอร่อยๆ เราก็จะกลายเป็นพระโพธิสัตว์ที่ช่วยนำสัตว์โลกไปสู่การตรัสรู้ โดยเฉพาะเด็กๆจะเจริญสติได้ดี และคอยเตือนให้คนอื่นเจริญสติไปด้วย กลับมาติดตามรับฟังสันติภาพทุกย่างก้าว ของท่านติช นัทฮันห์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ